เรียนรู้ก่อนจะผิดทาง แค่เชื่ออย่างนั้น เรียนรู้ไปด้วยกัน จะพบเส้นทาง เรียนรู้ไปกับเราครอบครัวฟิดู
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับกำไรด้วย สำหรับ Fidu Daily ในวันนี้นะครับ ถือเป็นโอกาสพิเศษนะ ก็ต้อนรับกับนักลงทุนทุกท่านสำหรับ Fidu Daily ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สำหรับในวันนี้นะครับ ทางสถาบันมีประกาศข่าวดีมาแจ้งด้วยนะ นอกจากที่เมื่อ สอง วันก่อนนะครับ ทางสถาบันจะได้ส่งความช่วยเหลือนะครับ ไปยังจังหวัดสงขลา ยะลา แล้วก็สตูลเนาะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ ต้อนรับกับเดือนธันวาคม ทางสถาบัน Fiducenterz นะครับ ขอแจ้งงดกิจกรรมนะครับ โดยส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นในส่วนของการไลฟ์สดเนาะ แต่แต่แต่หลังจากนะครับ หลังจากการคลอด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวอาจจะมารันกิจกรรมให้ปกตินะครับ ก็ ถือว่าเป็นการประกาศข่าวดีแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ละกันในเรื่องของการงดกิจกรรมชั่วคราวนะครับ เพื่อต้อนรับนะสมาชิกใหม่ของครอบครัว Fiducenterz นะครับ เนื่องจากว่าลูกชายนะกำลังจะคลอดในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับ ก็เลยต้องเตรียมตัวนะครับ เนื่องจากภรรยาท้องแก่แล้วนะครับ ก็อาจจะของงดนะครับในเรื่องของกิจกรรมการไลฟ์นะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆชั่วคราวนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมอวยพรนะครับ สามารถไปร่วมแสดงความยินดีร่วมอวยพรกันในโพสต์นะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว Fiducenterz ได้เลยนะ แล้วก็สำหรับเหล่าสมาชิกใหม่นะครับ ใน Real Factor Theory รุ่น สิบเอ็ด นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดือนแห่งความรักนั่นเอง โอเค โดยพื้นฐานเนี่ยในเดือนธันวาคมนะครับ ทางสถาบัน Fiducenterz เราจะปิดเทอมนะ ปิดการเรียนการสอนแล้วเนื่องจากว่าเดือนธันวาคมโดยส่วนใหญ่เนี่ยวันหยุดเยอะครับ แล้วก็เป็นช่วงปลายปีละหลายๆคนก็อยากจะ relax นะ อยากจะพักผ่อนนะครับ ทางสถาบันเราก็เลยปิดคลาสเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์กันดีกว่านะ ก็ขออนุญาตเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของ Weekly Recap เนี่ยไม่ได้มีการจัดนะครับ วันนี้จะเป็น Special Fidu Daily นะ ที่ควบ Weekly Recap ไปให้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์กันนะครับ ต้อนรับกับ Weekly Recap กันก่อนเลยในสัปดาห์นี้นะครับ เนื่องจากปฏิทินข่าวส่วนใหญ่นะปฏิทินสำคัญทางเศรษฐกิจเป็นไปตามที่คาดการไว้ใน Weekly Recap ครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็เคลื่อนตัวมาตามเส้นปะครบถ้วนเลยสุดยอดมากๆนะครับ ก็ย่อเล่นซื้อมีความได้เปรียบนะครับ เก็งกำไรฝั่งซื้อกันมาตลอดทั้งสัปดาห์เลย ในวันที่ต้องย่อนะครับ เช้าวันจันทร์ก็ย่อมาแล้วนะครับ ย่อลงมา ตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นมาเราย่อเล่นซื้อทั้งสัปดาห์เลย ถึงราคาจะมีกรอบการ sideway อยู่บ้างนะครับ แต่เนื่องจากรูปแบบของ continue pattern ราคาก็ปรับตัวขึ้นไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในฝั่งของปฏิทินข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจในวันศุกร์นี้นะครับ เนื่องจากไม่มีตัวเลขกล่องแดงหรือกล่องส้มเลยนะครับ โดยปัจจัยจะเคลื่อนที่ด้วยปัจจัยเชิงเทคนิคครับ และเนื่องจากเมื่อวานนะเมื่อช่วงเช้าราคาเพิ่งแรลลี่ขึ้นไป TP ตามแผนนะครับ หลังการ TP ครับ ราคาก็ย่อลงมาปิด Fair Value Gap ในช่วงเช้าที่ราคาเกิด Impulse นะครับ ปรับตัวขึ้นด้วยแรงซื้อเนาะราคาก็กลับสู่balance นะครับ จากกรอบที่ราคาเกิดการ swing sideway ในกรอบนะครับ สี่หนึ่งเก้าสี่ ถึง สี่หนึ่งห้าแปด ในกรอบนี้นะ ราคาจะ sideway พักฐานในสัปดาห์นี้เนื่องจากวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ เป็นการปิดสัปดาห์เนาะ และแน่นอนในสัปดาห์หน้าครับ เราอยู่กับอาทิตย์ต้นเดือนอาทิตย์ Nonfarm นะต้อนรับกับวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม จนถึงวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม เพราะฉะนั้นในส่วนของปฏิทินสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับ ในสัปดาห์หน้ามีแทบทั้งตลอดสัปดาห์เลย รวมถึงปฏิทินข่าวสำคัญนอกตารางด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันรายวันเลย เนื่องจากว่าพ้นจากสถานการณ์ของการเกิด government shutdown เนี่ยคลี่คลายแล้วนะครับปฏิทินสำคัญทางเศรษฐกิจโดยส่วนใหญ่เป็นตัวเลขกล่องแดง พอเป็นกล่องแดงเนี่ยจะส่งผลให้เกิด panic ได้ในช่วงเวลานะครับ และแน่นอนถ้าหากนะครับยังไม่ได้มีการคลอดซะก่อนครอบครัว Fiducenterz ถึงจะปิดเทอมไปแล้วนะครับ ไม่มีการเรียนการสอนก็จริง แต่สำหรับใครที่ต้องการจะเทรดชนข่าวหรืออัปเดตสถานการณ์กันสำหรับครอบครัว Fiducenterz เราอัปเดตกันในห้อง Fiducia Family หรือ Fiducia Life ได้นะครับ เพื่ออัปเดตสถานการณ์ในส่วนของตัวเลขกล่องแดงเนาะเพื่อช่วยปกป้องความเสี่ยงแล้วก็หลีกเลี่ยงความผันผวนจากสถานการณ์ความผันผวนของปฏิทินข่าวสำคัญนั่นเองนะครับ เอาละ ทีนี้หลาย ๆ คนอาจจะย้อนถามครับว่าอ่ะ weekly recap ในสัปดาห์ที่แล้วปิดเป้าแล้ว ราคาพื้นฐานของ XAUUSD ในวันนี้ก็ปิดเป้าแล้วนะครับ ราคาย่อตัวลงมา ในส่วนของบรรยากาศนะครับ ห้อง Family เนาะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกัน ก็เรียกได้ว่าในช่วงบ่ายนะครับ เนื่องจากว่าราคาเตรียมจะย่อตัวพอดีเนาะก็มีการพูดคุยกันในห้องนะครับ ก็ปิดเป้าเหมือนกัน สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ นี่คือปิด Fair Value Gap นะครับสำหรับใครที่สงสัย เอ๊ะว่าทำไมมันย่อแรงใช่ไหม เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าในห้อง Family เนี่ยเขาคุยอะไรกันนะ นี่ก่อนหน้านะครับ ก็คือขึ้นไป TP ปิดเป้าใช่ไหม ราคาที่ขึ้นมาปิดเป้าตรงนี้ครับเขาทิ้ง Fair Value Gap เอาไว้ทุกคน ถ้ามี Fidu Mentor เนี่ย iFidus Mentor จะเห็นเลยเห็นไหมครับ เขามี Fair Value Gap อยู่ ราคาเกิดการสูญเสียความสมดุลราคาก็เลยต้องเกิดการ sell ลงมา clear liquidity ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เลยนะครับ ทีนี้จากสถานการณ์การย่อลงมาปิด liquidity เนี่ย เราจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ราคายังคงยืนในกรอบนัยสำคัญ คือ หนึ่ง ราคาสูงกว่า Pivot Point นะครับ ปริมาณแรงซื้อขายเกิดจากแรงสะสมตลอด สอง วัน แล้วเกิดการพุ่งตัวขึ้นไป new high แล้วขึ้นไปปิดเป้าเคลียร์เป้าตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าการย่อตัวชุดนี้เขาก็จะลงมาพักฐานในกรอบเดิมนี่แหละนะครับ ก็เป็นการรักษาสมดุลนะในเรื่องของปริมาณแรงซื้อขาย ซึ่งแรงเทขายชุดนี้เกิดจากนะครับ แรงเทขายในฝั่งของลอนดอนเนื่องจาก เนื่องจากเนื่องจากตลาดนะครับ CME หยุดทำการชั่วคราวนะ เนื่องจากปัญหาศูนย์ข้อมูลนะครับ ตลาด Comex นะครับหรือ CME Group ซึ่งเป็นหนึ่งในโบรกเกอร์นะครับหรือ แอล พี ที่ทำธุรกรรมนะครับนำส่งกระดาน แอล พี เกี่ยวกับราคาซื้อขายของทองคำเนี่ยจะส่งผลให้ราคาทองคำในช่วงนี้นะครับเกิด spread ที่สูง spread ที่กว้างนะแล้วเกิดความผันผวนที่รุนแรงเนื่องจากมีปัญหาด้านการนำส่งข้อมูลนะครับก็จากปัญหาตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาปรับตัวลงไปรุนแรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเค ก็สำหรับใครที่ทำการซื้อขายอยู่นะวันนี้ปิดทำกำไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว wait and see เพื่อรอดูสถานการณ์ก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องไปเสี่ยงในช่วงที่เกิดปัญหาทางเทคนิคนะจากตลาด CME Group นั่นเองนะโอเค ในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆครับมาอัปเดตปิดสัปดาห์กัน ในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆในวันนี้นะครับ ในส่วนของ บี ที ซี ยู เอส ดี ยังคงอยู่ในกรอบ sideway นะจ๊ะ ยังไม่ร่วงนะ เดี๋ยวต้องดูนะครับ ว่าจะร่วงลงมาปิด Fair Value Gap ตามราคาทองคำหรือเปล่านะครับ ไปกันต่อในส่วนของ ไปกันต่อในส่วนของราคาน้ำมันนะครับ ในส่วนของราคาน้ำมัน ยังเป็นไปตามแผนนะครับ ราคาขึ้นมาใกล้ปิดเป้าแล้ว เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขอแสดงความยินดีด้วย เรียกได้ว่าเก็บกำไรกันไปทั่วหน้าปิดสัปดาห์นะครับกำกำไรกันไปพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ตรงนี้นะ ต้อนรับกับเดือนธันวาคมเลย โอเค ในส่วนของ เอ็น เอส ร้อยนะครับ ตลาดทุนยังได้รับอานิสงส์จากการเปรยที่เตรียมจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายของเฟดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างไรก็ตามครับ ความผันผวนในสัปดาห์หน้ามีค่อนข้างหลากหลายเลย ประเด็นร้อนที่เราจะติดตามกันหลักๆ สอง ประเด็นนะครับ ในส่วนของ หนึ่ง ในเรื่องของประเด็นคำตัดสินของศาลสูงสุดนะครับ ที่มีต่อการใช้อำนาจเกินขอบเขตของประธานาธิบดีหรือคุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง สอง ครับ การเตรียม ประกาศนะครับ หรือการประกาศนะยกเลิกการใช้ คิว ที นะครับ เพื่อผ่อนปรนอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายของเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐนั่นเอง นโยบายทางการเงินมีการผ่อนปรนนะครับ นโยบายทางการเมืองรอคำตัดสินของศาลฎีกาหรือศาลสูงสุดนะครับ ก็รอติดตามเป็นข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจนอกตารางในประเด็นเหล่านี้นะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาแบ่งปันให้หลังเราได้รับอัปเดตแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนนะครับ แล้วก็เช่นเดิม ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะร่วมส่งคำอวยพร เดี๋ยวสามารถไปพิมพ์อวยพรกันได้นะครับ ที่โพสต์คอมเมนต์นะของ ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว Fiducenterz สำหรับวันนี้ โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคน สวัสดีครับ แล้วพบกัน